เลี้ยงลูกแบบ BLW คืออะไร แล้วเราจะต้องเตรียมตัวยังไง ระมัดระวังเรื่องอะไร BLW นะคะ ย่อมาจากคำว่า Baby Led Weaning ค่ะ แนวทางของการเลี้ยงลูกแบบนี้นะคะ ก็คือการที่ให้ลูกกำหนดการกินด้วยตัวเอง โดยไม่มีผู้ใหญ่มาช่วยป้อนค่ะ สิ่งที่เราคาดหวังที่จะให้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือลูกสามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วก็เป็นการฝึกวินัยขั้นต้นของเด็กๆ ตั้งแต่เล็กๆเลยนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะในเรื่องของการจะเลี้ยงลูกแบบ BLW นะคะ เนื่องจากเราปล่อยให้ลูกนะคะ หยิบอาหารแล้วก็กินด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือเราจะหั่นยังไง เราจะเตรียม texture ของตัวอาหารยังไงนะคะ ให้ไม่แข็งเกินไป ให้ชิ้นไม่เสี่ยงกับการอุดกั้นตรงทางเดินหายใจ และสิ่งหนึ่งค่ะที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปเรียนรู้ก็คือ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดเหตุการณ์การสำลักอาหาร แต่จะบอกไว้นิดนึงค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ โอกาสที่เด็กจะสำลักอาหารจนเป็นอันตรายนั้นน้อยมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ตาม เรียนรู้ไว้ก่อน ทำเป็นก่อน ก็ช่วยลดความเสี่ยงและทำให้ไม่กังวลค่ะ
Dodolove.